I think I'm falling for you.
สำหรับเรื่องนี้ค่ะแม่เนี่ยเขาเกรงใจเพื่อนบ้านค่ะก็เลยมีการแปะโน้ตขอโทษเอาไว้ว่าลูกเนี่ยเป็นออทิสติกนะมันอาจจะมีเสียงดังบ้างอะไรบ้างก่อนจะมีคนตอบกลับค่ะประทับใจกันทางโซเชียลเลยนะคะเรียกได้ว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดประทับใจนะคะเพราะว่ามีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งเขาออกมาโพสต์คลิปเล่าเรื่องราวสุดน่ารักค่ะเผยเห็นคุณแม่ที่คุณแม่เขาเองก็เกรงใจเพื่อนบ้านนะคุณผู้ชมเพราะว่าน้องอาจจะเสียงดังบ้างอะไรบ้างก็เลยมีการเขียนโน้ตแปะหน้าห้องในหอพักทุกห้องเลยหลังจากลูกเนี่ยเป็นออทิสติกแล้วก็อาจจะส่งเสียงดังอย่างเงี้ยนะคะโดยผู้โพสต์เนี่ยระบุข้อความบอกว่าแม่ติดทุกห้องเลยสู้ๆนะครับซึ่งจะเห็นได้ว่าคุณแม่ท่านนี้ค่ะเขาก็มีการเขียนข้อความในกระดาษโน้ตบอกว่าเรียนเจ้าของห้องแม่ขอโทษนะคะที่ลูกแม่ส่งเสียงดังรบกวนลูกแม่เป็นออทิสติกแม่เกรงใจทุกๆคนมากๆมากๆอ่ะก่อนที่จะเอามาติดหน้าห้องของเพื่อนบ้านแต่ละห้องแต่ละห้องทุกๆห้องเพื่อให้เขาเนี่ยเข้าใจนะคะให้คนที่อยู่ร่วมห้องเนี่ยแบบบางทีอาจจะมีเสียงดังไปบ้างก็อยากให้คุณทุกๆห้องเนี่ยเข้าใจด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
I think I'm falling for you.
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะก็เป็นกระดาษโน้ตแผ่นหนึ่งนะคะแล้วก็มีการแปะเอาไว้หลังจากนั้นค่ะเพื่อนบ้านเนี่ยก็ได้มีการเขียนข้อความลงในกระดาษตอบกลับเหมือนกันบอกว่าสู้ๆนะครับคุณแม่ซึ่งต้องบอกเลยว่าแค่ประโยคสั้นๆแค่นี้ค่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ได้อย่างมากเลยรวมถึงสร้างความประทับใจให้กับผู้พบเห็นเช่นเดียวกันค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพอคลิปดังกล่าวถูกแชร์ออกไปเนี่ยได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยหลายคนเห็นแล้วก็เอ้ยรู้สึกใจฟูแทนคุณแม่ท่านนี้ไปตามๆกันค่ะก็ถือได้ว่าเรื่องราวนี้เป็นอีกเรื่องราวที่น่ารักมากจริงๆเลยนะคะก็ขอขอบคุณเพื่อนๆร่วมห้องทุกคนที่เห็นใจคุณแม่ท่านนี้ด้วยค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม